โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ดูภายในสามวันนะคะ นับตั้งแต่วันที่ทำนายภายในสามวันนะคะ คุณกิ่งแชร์แล้วค่ะ พรุ่งนี้จะได้ รายรับไหมคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ พรุ่งนี้จะได้รายรับไหม ไพ่ยังไม่ดีสักใบเลยนะคะ ยังไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้มีเกณฑ์มีอาจจะมีเรื่องทะเลาะหรือว่าเรื่องเครียดนะคะ ไพ่ผิดหวัง ยังไม่ได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกกดแชร์เป็นค่าครูแล้วกดของขวัญนะคะเป็น เป็นค่าครูนะคะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อเครื่องหมายทับคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อค่ะ พิมพ์ชื่อเครื่องหมายทับคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อค่ะ จันท็อป เห็นปะเห็นปะ
ฮะ
เห็นปะ เห็นปะ
อะไรมา เดี๋ยวแป๊บนึงยังโหลดคลิปอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงใครมาอะไรอ่ะ
โอ้ไม่เข้าใจคนชื่อ
บล็อกไปสิ ถ้าไม่เข้าใจกับบล็อกแค่นั้นน่ะง่ายสุด ถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็บล็อกง่ายสุดไง
เขาถูกกรองอ่ะคำคำถามเขาถูกกรอง
กิ่งแชร์แล้วค่ะ ใจส้มแล้วพรุ่งนี้จะได้รับไหม
คนนั้นน่ะ
ทำอะไรมาจ๊ะไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะชื่อ